เอาละยังไงลือเลยนะลิเวอร์พูลส่ง1แข้งแนบข้อเสนอซื้อเซนเตอร์ดาวเด่นอิตาลีในครั้งนี้ เอาละยังไงอาร์เน่ สล็อตยอมรับว่าเขาแอบจิกไอเดียจากเจเก้นคล็อปแต่ก็เตือนลิเวอร์พูลเรื่องการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ฟัดสับฟานไดจ์ตัวบ่อนทำลายขี้เก๊กนะ โกปาอเมริกาดิอาซช่วยให้โคลัมเบียชนะอลิสซง เบ็คเกอร์เก็บคลีนชีทในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของลิเวอร์พูลเตรียมใช้งานกองหลังส่วนเกินแนบไปในข้อเสนอในการซื้อตัวริคาโด คาราฟิออรีปราการหลังดาวเด่นทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2024 โดยประหนึ่งนะฮะตกปลาด้วยเหยื่อปลอมลิเวอร์พูลเป็นข่าวเตรียมจะใช้งานส่วนหนึ่งกองหลังส่วนเกินที่แจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ไม่สำเร็จอย่างเชฟฟันเดอร์เบิร์กแนบไปในข้อเสนอในการซื้อตัวริคาโด คาราฟิออรีปราการหลังดาวเด่นของทีมชาติอิตาลีในฟุตบอลยูโร 2024 โดยคาดการณ์กันว่านักเตะอย่างทางด้านของโบเรนยาจะพร้อมพิจารณาข้อเสนอนะโดยคาราฟิออรีในวัย 2 ปีรายนี้แจ้งเกิดกับโบเรนยาในซีซั่นที่ผ่านมาโดยการช่วยให้ต้นสังกัดเข้าป้ายเป็นอันดับที่ 5 ในการโชว์เซเรียอาพร้อมคว้าตั๋วไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าฉะนั้นชื่อของคาราฟิออรีเองยังคงดังกระหึ่มไปอีกครั้งเมื่อทำผลงานดีในเกมคุมแนวรับทีมชาติอิตาลีชุดลุยยูโร 2024 โดยช่วยให้ทัพอาซูรีนะฮะจบอันดับที่ 2 ของกรุ๊ป V ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายไปพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้ โดยเซนเตอร์แบ็กหนุ่มผมยาวถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลของกุนซือคนใหม่อย่างด้านของอาร์เน่ สล็อตที่กำลังมองหาตัวเลือกแนวรับเพิ่มเติมผ่านหลังจากที่ปล่อยโชแอลมาติฟย้ายไปหลังจากที่หมดสัญญาและกัปตันทีมอย่างทางด้านของเฟอร์จิล ฟานไดจ์ก็สูงวัยขึ้นทุกขณะเตรียมที่จะอายุครบ 33 ปีในเดือนหน้านะฮะรวมถึงสัญญาในช่วงปีสุดท้ายซึ่งเดลี่เมลระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเปิดศึกในการแย่งชิงตัวกับจูเวนตุสในการไล่ล่าคาราฟิออรีเข้ามาเสริมเกมรับและทีมหงแดงเองก็พร้อมยื่นข้อเสนอเงินสดจำนวนหนึ่งบวกกับตัวของเชฟฟันเดอร์เบิร์กที่ไม่เป็นตัวเลือกของทีมชุดใหญ่ตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยช่วงซีซั่นล่าสุดเนี่ยถูกส่งไปยืมตัวกับทางด้านของไมค์04ในครั้งนี้นะ เอาละยังไงถึงแม้ว่าอาร์เน่ สล็อตจะมาถึงลิเวอร์พูลพร้อมกับแรงเชียร์จากแฟนๆแต่ว่าเส้นทางในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของเขาคนนี้อาจจะมีเวลาไม่มากมายนักในการที่จะปรับสไตล์การเล่นของตนเองให้เข้ากับทีมในครั้งนี้โดยงานนี้สิ่งที่แฟนๆนะฮะหวังเอาไว้ก็คือการเปลี่ยนผ่านที่เนียนๆจากทางด้านของเจเก้นครอปแม้ว่าหลายคนจะทำใจไว้แล้วว่าอาจจะมีช่วงฟอร์มแกว่งกันบ้างแต่กุนซือชาวดัชก็เจอแรงกดดันอยู่ไม่น้อยในการทำให้ลูกทีมของเขาเล่นเข้ากับระบบใหม่เพื่อจะให้ทุกอย่างไปได้สวยโดยสล็อตต้องใช้ช่วงปรีซั่นให้คุ้มค่าที่สุดซึ่งทางสโมสรก็ประกาศเพิ่มแมตช์กระชับมิตรหลังจากที่ทัวร์อเมริกาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โชคดีที่สล็อตได้เริ่มทำความรู้จักกับนักเตะไปบ้างแล้ว หลายคนก็ติดภารกิจทีมชาติ คงจะกลับมาช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สล็อตเตรียมตัวมาอย่างดี และก็ได้เผยข้อมูลเชิงลึกนะฮะ เกี่ยวกับการบ้านที่เขาทำมาในการให้สัมภาษณ์ LFC TV ในครั้งแรกในครั้งนี้ ผมดูเกมมาเยอะแล้วครับ ดูตอนซ้อมด้วย แฟนๆ ก็คงจะเห็นเหมือนกันนะว่าบอลเองนั้นมีผู้เล่นดีๆ หลายคน แต่ผมได้เห็นอะไรมากกว่านั้นจากการซ้อม ผมว่าตรงนี้แหละครับที่เราจะสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมา พวกเขาก็ขยันกันมากเลยนะ เหมือนที่แฟนๆ เห็นในเกม ด้วยแพลตฟอร์มอย่างทางด้านของ Wyscout ที่ช่วยให้โค้ชดูแลและก็วิเคราะห์ฟอร์มการเล่นจากระยะไกลได้ง่ายขึ้น สล็อตน่าจะพอมีไอเดียแล้วว่าใครจะเหมาะเล่นตรงไหน โดยกุนซือในวัย 45 ปีเชื่อว่าลูกทีมของเขาเก็บแต้มได้เกิน 82 แต้มในปี 2023 แน่นอนว่าผมว่าเราทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นลิเวอร์พูลจบอันดับที่สูงกว่าที่ 3 ซึ่งนี่แหละครับคือโจทย์ที่เราต้องแก้ตอนนี้ต่อยอดจากสิ่งที่เรามี ผมมั่นใจเป็นอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเราเองนั้นมีผู้เล่นดีๆ เราน่าจะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกนิดหน่อย เพื่อที่จะให้เก็บแต้มได้เกิน 82 ซึ่งจะจำเป็นเป็นอย่างมากถ้าอยากจะแซงทีมอย่างทางด้านของอาร์เซนอลกับทางด้านของซิตี้ให้จบอันดับที่สูงกว่าเดิมในครั้งนี้ มี 2 เหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ข้อแรกเลยก็คือ เพื่อทำความรู้จักนักเตะให้ได้มากขึ้น เพราะส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นพวกเขาเนี่ยเฉพาะตอนแข่งขัน และข้อ 2 คืออยากจะรู้นะว่าวัฒนธรรมทีมเป็นยังไง เขาซ้อมกันแบบไหน คุ้นเคยกับอะไรกันบ้าง ผมว่ามันน่าสนใจดี ถ้าเราต้องมาสานต่องานจากด้านของเจเกนครอฟและก็เป๊ปไรเดอร์ซึ่งทำงานในสนามซ้อมเยอะมากเลยนะ ผมอยากจะให้รู้ว่าไอเดียของพวกเขานั้นเป็นยังไง ผมเคยพูดไปแล้วนะว่าเราทุกคนเองก็พยายามจะจิกไอเดียกันและกันในครั้งนี้ ส่วนใหญ่ก็ดูจากเกมเอาก็แล้วกันนะฮะ แต่ถ้าได้เห็นวิธีที่เขาซ้อมด้วย ก็ยิ่งเป็นประโยชน์เป็นอย่างมาก ขอเคลียร์ไว้ตรงนี้เลยนะ นักเตะจะไม่ได้เจอแบบฝึกเดิมๆ เราจะมีอะไรใหม่ๆมาใส่เพิ่มเติม แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าที่ผ่านมานั้นเขาซ้อมกันยังไงอย่างที่เกริ่นไปสล็อตค่อนข้างจะรู้จักพรีเมียร์ลีกดี ช่วงที่เขาพัฒนาตนเองในฮอลแลนด์คล็อปเองและก็เป๊ปเองนั้น ก็กำลังขับเคี่ยวกันอยู่บนจุดสูงสุดของบอลอังกฤษ ซึ่งสล็อตก็ตามดูอยู่ไม่ห่างในครั้งนี้ ผมบอกได้เลยว่าในยุคนั้นทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่บาร์เซโลนาของชาบีอินเนสตาและก็เมสซี่กับคู่แข่งตลอดกาลอย่างทางด้านของเรอัลมาดริดที่มีคริสเตียโนโรนัลโดพอช่วงนั้นจบลงคู่แข่งรายใหม่ก็ผุดขึ้นมาในวงการฟุตบอลยุโรปทันทีก็เพราะเจเก้นนี่แหละครับ อะไรยังไงราฟาเอล ฟันเดอร์ฟาร์นักวิเคราะห์เครือข่าย NOS เนเธอร์แลนด์ตำหนิแรงใส่เฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์ในเกมพ่ายออสเตรียไป 2-3 นัดเมื่อวานนี้ว่าผลงานนั้นย่ำแย่ทั้งทัศนคติการเล่นก็สอบตกเสียราคากัปตันทีมไปซะอย่างนั้น โดยแมตช์ส่งท้ายของกรุ๊ปดีออรันเย่อุตส่าห์ตามตีเสมอ 2-2 กลางครึ่งหลัง แต่มาพลาดโดนเม็ดที่ 3 ในช่วงท้ายเกมแน่นอนว่ามันคือความรับผิดชอบอย่างปฏิเสธไม่ได้ของเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลที่เลี้ยงลายล้ำหน้าไม่ดีพอ ซึ่งฟันเดอร์ฟาชเองที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางด้านของฟานไดจ์มานานแล้วก็สับเละนะฮะไม่ไว้หน้าแก่แข้งวัย2ปีนี้เลย ที่ทำคนทั้งชาติผิดหวังยังดีที่การันตีในการเข้ารอบ 16 ทีม แล้วฐานะอันดับ 3 ของกลุ่มด้วย โดยขณะที่เรากำลังจะเล่นบนสนามฟานไดจ์เองก็เอาแต่พามในครั้งนี้ เราเพิ่งจะได้เห็นผลงานอันขายขี้หน้า ผมต้องการจะให้กัปตันทีมชาติของเราแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ร่วม ความอุทิศตนต่อเกมซะบ้างในครั้งนี้ ขณะที่โซเชียลมีเดียก็จัดหนักประกันหลังของแดนลิเวอร์พูลบางก็ว่าไอ้ขี้เกียจบางก็แดกดันว่านี่คือผู้เล่นที่ถูกยกย่องเกินฝีเท้า บางก็ว่าตัวสร้างงานแก่พวกพ้อง หรือเปรียบเทียบหากว่าสถานการณ์แบบนี้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนยูคงจะโดนสับเละเป็นโจ๊ก ยิ่งกว่าที่ฟานไดจ์จะได้รู้กันในครั้งนี้ซะอีกนะ เอาละยังไงงานนี้ทางด้านของหลุยส์ ดิอาซช่วยให้โคลัมเบียเปิดสนาม ชัยชนะในโกปาอเมริกาในชั่วข้ามคืน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ขณะที่อลีสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูลงเก็บคลีนชีทให้กับทางด้านของบราซิล โดยสองนักเตะลิเวอร์พูลเริ่มมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์ในสหรัฐอเมริกา ขณะที่กรุ๊ปดี ดิอาซลงเล่นตั้งแต่จนจบนะฮะให้กับทีมชาติของเขา ซึ่งงานนี้โคลัมเบียคว้าชัยชนะเหนือปารากวัยไป 2-1 ที่ฮูสตัน โดยได้ประตูจากทางด้านของแดเนียล มูยอส และก็เจฟเฟอร์สัน เจอมาในครึ่งแรก ก่อนที่ฮูริโอ เอนซิโซจะทำประตูปลอบใจนาทีที่ 69 ขณะเดียวกันเองบราซิลก็เสมอกับคอสตาริกาไป 0-0 ในลอสแองเจลิส โดยมีอาริซงเบเกอร์ลงเฝ้าเสา ก่อนที่จะเก็บคลีนชีทเพื่อจะช่วยเก็บ 1 แต้มให้กับประเทศของเขา โดยโคลัมเบียเองจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในช่วงนัดที่ 2 ที่จะพบกับทางด้านของคอสตาริกาในช่วงดึกของวันศุกร์ ขณะที่บราซิลจะพบกับปารากวัยในช่วงเช้าของเช้าตรู่ในวันเสาร์นั่นเองนะ โอลิมปิกมาร์เซย์ประกาศตั้งโรเบโต เดชาบี้กุนซือเนื้อหอมจากไบรตันเข้าคุมทีมอย่างเป็นทางการแล้ว โดยงานนี้โผเซอร์ไพรส์นะฮะเมื่อทางด้านของประจำซัมเมอร์นี้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว อย่างการที่โรเบโต เดชาบี้กุนซือเนื้อหอมชาวอิตาเลียนตัดสินใจอำลาไบรตันทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าไปคุมทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ทีมหัวแถวในลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งเดชาบี้ทำผลงานดีกับทางด้านของไบรตันในตลอด 2 ปีที่ผ่านมา จนถูกโยงกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนยู เชลซี หรือกระทั่งไบเยิร์นมิวนิกและก็เอซีมิลาน อย่างไรก็ตามสุดท้ายกุนซือชาวอิตาเลียนเลือกทางออกสุดเซอร์ไพรส์อย่างการเข้ารับตำแหน่งกับ OM เจ้าของอันดับที่ 8 ลีกเอิงในช่วงซีซั่นที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นมาร์เซย์ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าได้บรรลุข้อตกลงกับทางของไบรตันในการที่จะคว้าตัวเดอะแชบี้มาทำทีมเพื่อจะแทนที่ของบรุยกราเซสกุนซือวัยดึกอายุ 70 ปีที่เข้ามาทำทีมในระยะสั้นแทนที่เจนนาโร กัตตูโซ ระหว่างช่วงซีซั่นที่แล้วซึ่งโอลิมปิกมาร์เซย์สามารถประกาศว่าได้บรรลุข้อตกลงในหลักการกับโรเบโต เดแชบี้แล้วขณะที่สโมสรกำลังทำงานร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในขณะนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ